หลานางเอ้ยให้เจ้าแปลงตนไว้ทำเนียมคือนกเจ้าตัวเพิ่นว่ายามเมื่อบินเจิดเจ้ยสิขาวเปื้องดังนกย่างอ้ายนี่คือนกเจ้าดังเลียบฝั่งแคมสระพี่น้องเอ้ย บัดแต่เห็นปลามากก็อยากกินจนแดดิ้นเห็นแต่นกเต้นเต้นบินลงดอกกินก่อนเพิ่นว่านกเจ้าก็แหงนเบิ่งฟ้าน้ำตาย้อยอาบขี้ดินพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าสัพเพเหหลากขวัญถากบ่มีหอนจอนฟ้อนบ่มีหางลากขี้ดินออกจำก้นพี่น้องเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้หาควายไปเลี้ยงผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงอยู่ภูเม็งอยู่ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่แหล่งหม่องผลิตควายถือคือเก่าพี่น้องครับผมยังบ่ทันได้ออกจากจังหวัดหนองบัวลำภูอยู่กำลังค้นหาควายที่ถืกๆไปให้พี่ให้น้องเฮาเพราะว่าเขาเจ้าคอมเมนต์มาบอกว่าอยู่หนองบัวควายถืกพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยมาหาหม่องถืกๆไปให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันเอาเสียโนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมมีจักรายการครับมื้อเนี่ย
มื้อนี้มีสามรายการครับผม
มีสามรายการเอา
สองรายการครับไปควายน้อย
ครับผม เอาที่นี่สิถามรายการแรกเนี่ยควายแม่นี่ที่ที่ทีมงานจับอยู่นี่มันเป็นควายสายใดครับเนี่ย
เป็นควายสายอุทัยครับผม
สูงหลายปานใดครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบหกครับ
สูงร้อยสามสิบหกมีลูกติดมาตัวหนึ่งติครับ
ครับลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียครับผม
ลูกตัวเมียพร้อมติดลูกติดมาตัวหนึ่งลูกได้จักเดือนกว่าครับนี่
ครับ ครับ ลูกได้สามเดือนครับผม
ราคาว่าไว้หลายปานใดกว่าครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามหมื่นเก้าพันแม่พี่น้องครับผมความสูงสูงร้อย
สามสิบหกครับ
สามสิบหกลูกตัวเมียอีกเอาที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเก้าหกเจ็ดหกเก้าแปดแปดครับ
ครับผมส่วนเฟซก็คือเฮียนุควายซิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมไล่กับเบอร์เดียวกันครับ
ครับผมเบอร์ไลน์เบอร์มือถือเบอร์เมียถืออันเดียวกันหมดพี่น้องครับผม
ครับผม
เอาบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่พี่น้องครับผมเป็นควายสายอุทัยมาคือยาวครับเถอะเนาะ
เง่าครับเง่า
ป๊าดความยาวพี่น้องครับผมยาวซ้ำกันกับผาผาเวทอีหลีตัวนี้
แม่นครับให้ลูกเก่งความครับ
ครับผม อืมลูกๆบัดที่นี่ลูกว่าเป็นลูกผู้ใดก่อนครับนี่
ไอ้เจ้าของเพิ่นว่าไอ้ลูกกล้วยน้องบัวว่าซั่นครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใบมันเสียครับ
อ๋อเป็นลูกกล้วยน้องบัวเป็นควายตัวเมียพร้อมโอ้ถือว่าหางเบิงเบิงเบิงไถ่ควายหน่อยตัวนี้
ครับ ครับ หาหางดีท้ายดีครับลูกเพิ่น
ครับผมราคาเปิดไว้สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ครับลูกกล้วยน้องบัวแต่ว่าแห่งเอกสารหายเนาะครับเนาะเฮากับว่ากล้าการันตีเพราะว่าซื้อมาจากเจ้าของเก่ากับเจ้าของเก่า
แม่นครับแม่น แม่นแม่นครับแม่น
ครับผมเพิ่นว่าลูกกล้วยน้องบัวก็เลยว่าว่าน้ำเพิ่นเพิ่นว่าก็เลยว่าน้ำเพิ่นพี่น้องครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่พี่น้องครับผมโอ้วงเขาแล้วกว้างเนาะครับเนาะ
แม่นครับวกเขากว้างครับขาใหญ่ได้หน้ากว้าง
วงเขากว้างใหญ่ ครับผมลูกตัวที่ใดก่อนครับนี่
ลูกที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองโอ้แสดงว่าเราก็ยังสูงได้อีก
แม่นครับสูงได้อีกใหญ่ได้อีกครับผม
ตอนนี้สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบหกครับ
ครับผมแสดงว่าสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเอามีโอกาสเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นมีโอกาสอยู่ครับ
ครับผมเพราะว่าเอ่อเพราะว่าลูกเพิ่งโตที่สองนะครับเบิ้งเบิ้งเอิกบอกเผาเรามันยังดอกพี่น้องครับปาดบักใหญ่แห้ง
ควายยังนุ่มยังแน่นอยู่ครับยังสด ครับ
โอ้สบาบสวงเต็มเป๊ะโอ้ยมันเกิดนั่นเนาะมองกินหญ้าจะมันคักเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
<laughs> หญ้าเขียวอื้อตื้อดีขนาดพี่น้องครับผม
กินยาเก่งสุดยอดเลยครับตัวนี้
ราคาเราเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องนี่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ครับผมพี่น้องซื้อไปตอนนี้สิได้ลูกกล้วยน้องบัวเป็นควายตัวเมียนะครับได้สามเดือนบัดที่นี่ขันอยู่ในท้องเด้ครับบัดนี้
ตัวในท้องเพิ่นมาเพิ่นผสมใหม่ครับเจ้าบัวขาวไปแล้วครับ
ผสมกับเจ้าบัวขาว
ครับโค้มโตครับ
ครับผมแต่ว่าเฮาบ่ได้รับประกัน
บ่ได้รับประกันครับตัวเพิ่นว่าทับไว้ได้เดือนได้เดือนนึงแล้วครับ
เพราะว่าบ่ทันได้ตรวจท้อง ผสมได้เดือนหนึ่ง
ครับค่อยไปรุ่นเอาครับ
อ๋อถ้าบ่ติดพี่น้องก็จัง อ่าหาพอดีๆทับเอาก็ได้แต่ว่าคันติดก็ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องเฮา
แม่นครับผม แม่นครับผม
ครับเพราะว่าสิซื้อสองได้สามในราคาสองอ่าสามหมื่นเก้าพัน
แม่นครับ ครับผม
ครับผมพี่น้องครับผมควายแม่นี่ถือว่าหมองใดเป็นตะเลี่ยงหมองใดเป็นตะพัฒนาต่อพอเลี้ยงผู้เม่งสีเบิงไห้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคือความยาวของควายแม่นี่ครับความสูงก็ถือว่า
ครับ
สูงร้อยสามสิบหกอนาคตเราก็สิไปต่อได้
แม่น เพิ่นผิวซุ่มดี
โอ้เราเป็นฮ้อนๆเป็นเศร้าๆเนาะครับเนาะ
แม่นฮ้อน
ครับผมครับเราอาจสิเป็นเศร้าๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาแต่เว้นโพดมาถาพ่อเลี้ยงตะโดนแล้ว
ครับ
<laughs> ควายได้ฮ้อน
ครับผมมันมันฮ้อนแดดพี่น้องครับผมมื้อนี้โอ้อุณหภูมิสี่สิบสององศาพี่น้องหายใจเป็นอากาศเลยมื้อนี้ก็เลยครับผมบ่ธรรมดาความใหญ่ของควายแม่นี่ได้พี่น้องครับผมความใหญ่ความยาวได้บัดที่นี่เดี๋ยวพอเลี้ยงผู้เม่งสิให้เบิ่งด้านท้ายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมว่าควายแม่นี่มันเป็นจังไดพี่น้องครับสมสัดสมส่วนบ่หนาพัฒนาต่อบ่พี่น้องเบิ่งด้านท้ายครับผมโอ้นี่แหละครับผมเขาเจ้าว่าเจ้าผู้ท้ายลาบรวยควายงามเมืองหนองบัวผู้ใดน้อสิได้ขึ้นครับท้ายบายแส่ใส่หลังพี่น้องฝากพี่น้องไว้ความยาวควายแม่นี่ได้นะครับความยาวความใหญ่ถือว่าอ่างนะครับ
อ่า
นี่แหละเขาว่าอ่างสำเภาเล่าปากคอข้อปากแข็งควายตัวนี้ได้เบิดเลยพี่น้องครับผมบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างบัดที่นี่ให้มาเบิ่งลูกเบิ่งคักๆกันนะลูกสามเดือนลูกกล้วยน้องบัวมันคือเก่งแห้งแต่มันซื้อ
ลูกเป็นตาใหญ่ครับแข้งขาดี
ซื้อลูกแถมแม่ผลตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งทายืนดูมันเฮ็ดพึ่งเบิ่งว่ามันเบิ่งตื่นเสียมไหมใหญ่แห้งอีหลีผู้ลูกผู้แม่ได้เบิดเลยพี่น้องครับควายงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากไว้ในราคา
แม่นครับแข้งขาดี สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันนะครับขันพี่น้องเขาโทรมาต่อรองอย่าบอกว่าผมบอกราคาผิดเด้อเนี่ย
ของแท้เลยครับกล้วยตัวนี้ราคาก็ถือหลาย
<laughs> ครับผม ครับผม โอ้ครับผมเฮาได้มาถือกับแบ่งปันพี่น้องเฮาถือเนาะครับเนาะ
แม่นได้มาถือกับแม่พี่น้องถือครับ
ครับผมควายแม่นี่ถือว่าได้สัดได้ส่วนพี่น้องครับผมแข้งขาดีนะครับเล็บงามเล็บจิกดีถือว่าเป็นเล็บกะลาสายอุทัยส่วนมากเขาเจ้าก็สิเบิ่งคือหนึ่งหน้าเขา
แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
หน้าเขาหน้ายกอกเป็ดหน้าเชิดดีเวลาเรายืนแล้วเวลาเราย่างกินหญ้าพี่น้องโอ้ควายน่าตัวนี้น่าพัฒนาต่อแต่ว่าเรื่องราคาให้โทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อเราเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันมาติครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
คันบ่ได้รับประกันท้องนี่รับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
หางดงหางดอกขาทกขาถอน อันพวกนี้คือรับประกัน
แม่นครับผมครับผม
ครับผมในราคาสามหมื่นเก้าพันเก้าพันบาทเอาก็ฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวไปเบิ้งโตต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ้งอีกชุดหนึ่งพี่น้องโคมหนึ่งอันนี้โคมใหญ่เด้โคมซีผมเด้
<laughs> ครบสี่ ยกควักมาครับ
โอ้ ขันมันคนกับให้ลูกแพรพันกับปูย่ำหน้าบ่ได้นี่ตอนนี้มีสี่โต
ครับผม
บาทที่นี่อ่าลูกเล่าแท้ๆนี่มีอยู่จักโต
ตัวเดียวครับตัวเดียว
มีอยู่ตัวเดียวพี่น้องครับผม
ครับ
อ่าลูกเล่าแท้ๆมีอยู่ตัวหนึ่งคือตัวน้อยหมู่แม่นป่ะครับ
ครับครับตัวน้อยครับผม
ครับผมบัดที่นี่อ่าสองตัวนี่เด้ครับตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
เพิ่นไอ้ขายแต่ลูกมันแม่แม่นเพิ่นบ่ขายผมไปยกควักมาไหมครับ
โอ้ครับผม ยกเพิ่นยกคอกมาเสียนุยกคอกมา
ครับผม
ผู้แม่เราเป็นควายสายใดก่อนนี่
แม่สายปานสุรินทร์ครับผม
ผู้แม่สายป่านสุรินทร์แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะเอาครับผมให้เบิ้งแม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งหน้าเขาพี่น้องป๊าดควายแม่นี่เขางามงามพี่น้องเขาตกขั้นซ้อนใหญ่เลยเขาสวยมากเลยพี่น้องครับหน้าตาดีควายตัวนี้โอ้ถือว่าบ่เป็นควายบ้านนอกเลยนี่เป็นควายสายได้ก่อนครับนี่
คุยไปแล้วทั้งหมด สวยควายสายปานสุรินทร์ครับ
สายป่านสุรินทร์โอ้นึกว่าควายบ้านนอกมันบ่แม่นตัวนี้ไหมครับหน้าเขาสวยแต่งหน้าแต่งตาดีขนาดพี่น้องครับผมแข้งขาดีบัดที่นี่ลูกเรามันมีติดมาตัวหนึง
ครับ ครับลูกเรียนมาตัวหนึ่ง
บัดที่นี่เฮาสิเปิดจังไดนี่
อันนี้ครับผม
บัดที่นี่เฮาเฮาสิแบ่งพี่น้องเฮาจังไดในราคาจังไดนี่
ผมมาสิให้สามตัวเลยครับเนี่ยเปิดไว้สามหมื่นเก้านะครับลูกตัวผู้กับตัวน้อยนะครับแถมไปครับเป็นสามตัวสามหมื่นเก้าครับ
อ่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือลูกเล่าแท้ๆตัวน้อยหมู่
ครับตัวน้อยๆมูเป็นลูกตัวผู้ครับผม
นะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่คอกเดียวกันเป็นตัวเมีย
ครับผม
นะครับผมคือสามรายการนี่บ่เกี่ยวกับตัวผู้น้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับบ่เกี่ยวกับตัวผู้น้อยครับ
ครับผมเปิดไว้ในราคา สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามหมื่นเก้าพัน ได้สามตัว
ได้สามตัวครับผม
แม่บัดนี้
ครับความสูงแม่ร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดอีกต่างหาก
ครับ ครับลูกก็ใหญ่ก็งามดีเลยครับลูกครับ
ครับผม
เออเออนี่แหละ
ครับผมอันนี้คือคือชุดของแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อลูกเล่าแท้ๆนะครับผมที่ยืนอยู่ข้างนี่แหละครับผม
ครับผม
กับแม่แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ด
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
บัดที่นี่สิแถมตัวเมียตัวน้อยตัวพี่สาวเขาอีกไปตัวหนึ่งแต่ว่าจริงๆว่าแม่นพี่สาวดอกเพราะว่า
มัน
อยู่คอกเดียวกัน
แม่มาคอกเดียวกันก็เลยสิเปิดใส่กันนะ
ครับผมได้มาคอกเดียวกัน เราเลยก็สิแถมให้เลย
ครับ
บัดที่นี่เป็นตัวเมียทั้งสามเลยสิครับ
เป็นตัวเมียไอ้สองตัวตัวนี้ครับตัวใหญ่ครับตัวตัวน้อยเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อตัวน้อยนี่ตัวน้อยนี่เป็นตัวผู้เนาะ
ครับผม
ครับผมลูกติดมาเป็นตัวผู้ลูกแท้ๆเป็นตัวผู้พี่น้องครับผมแต่ว่าตัวเอื้อยเขาที่ติดมานำกันนี่เป็นตัวเมีย
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่ชุดนี้เราเปิดไว้ในราคา สามหมื่นเก้าพัน
ครับสามตัวนี่ครับได้สามตัวได้สามหมื่นเก้า
สามได้สามตัว
ครับผม
ครับผมผู้แม่เป็นควายสายป่านสุรินทร์กับความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดหน้าเขางามขนาดพี่น้องควายแม่นี่โอ้ได้สัดได้ส่วนเอาเป็นว่าผู้ใดต้องการอยากได้คือปริมาณเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ แมนแมนเพิ่นโค้งไงเด้อครับอ้วนมากบ่ธรรมดาได้หน้าเขาก็งาม
ความงามนี่คือคือได้ล่ะครับผมในราคา สามหมื่นเก้าพัน พี่น้องได้ฮอดสามตัวผมได้พี่น้อง
แมนครับ
เราได้ลูกมาจากตัวเหรอควายแม่นี่
ลูกสองตัวครับผม
ลูกสองตัวเนาะ
ครับผม
ครับผมได้ลูกสองตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมบาทที่นี่ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทตัวผู้นี่บ่บ่ได้เกี่ยว
ตัวผู้ไม่ได้เกี่ยวครับผม
บาทที่นี่ขันตัว
ตัวผู้ก็สิเปิดขึ้นกันครับ
ตัวผู้ขันเปิดเปิดหลายปานไหนเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกผู้พญาครับแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบเลยครับเนี่ยเพิ่นบ่เพิ่นบ่ขายมาให้ครับเจ้าผู้ใดเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ผมเปิดไว้หมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวผู้นี่ครับ
อ๋อบัดที่นี้มาเบิ่งตัวผู้น้อยพี่น้อง
ครับ หัวได้เจ็ดเดือนครับเบิ่งแข้งขามันครับ
ลูกผู้พญา
ครับผม
อายุได้เจ็ดเดือน
ครับผม เจ๊แล้วก็
ราคาเปิดไว้คือหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ครับผมข้าเทือผู้ใดอยากเอาไปจับสัตว์พี่น้องครับผม
แม่น่ะไปเฮ็ดพ่อคุ้มฝูงครับ
คือบอกง่ายๆพี่น้องครับผมตอนนี้คือมันอยู่น้ำกันมาจากคอกเดียวกันเมื่อเวลาย่างไปน้ำไหลมันไปเป็นพุ่มเป็นงวนจังซี่ล่ะพี่น้องครับผม
แม่นครับ หรือเสี่ยวไปน้ำกันเบิดก็ได้ครับ
โอ้ขันจะยกชุดเมดนี่เด้บาทเนี่ย
ยกชุดเบิดก็ สามหมื่นเก้าครับไอ้ หมื่นเจ็ดก็สิห้าหมื่นกว่านี่แหละครับ
ครับผมเอาจังมาคุยรายละเอียดกันอีกเทีนึงเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น ครับ
ครับผมมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมคือตอนนี้ขันแยกขันเป็นตัวผู้นี่เป็นลูกผู้พญานี่เราเปิดไว้ในราคาหมื่นเจ็ดพันกับควายน้อยเจ็ดเดือน
แม่นครับตัวตัวนี้เลี้ยงประกวดย่างสนามได้เด้แม่เพิ่นร้อยห้าสิบพุ่นนี่ครับเนี่ย
ครับหมายหมายถึงว่าแม่ของผู้ไอ้นี่บ่ครับ
อ่า แม่นครับแม่เราสูงร้อยห้าสิบพุ่นนี่ครับ
โอ้แม่ของตัวผู้น้อยนี่สูงร้อยห้าสิบพี่น้องครับผม
แม่นครับแม่น
เราเป็นลูกผู้พญาว่าซั่นว่าครับผมแต่ว่าเอกสารหายเนาะ
ครับผม ไอ้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เอาใบไว้ไหมครับเพิ่นไปทับผู้พญามา
โอ้ครับผมเอาพี่น้องครับผมเอาสรุปรายละเอียดให้พี่น้องเขาฟังกันอย่างคักๆเบิ่งกันนะมันขึ้นอย่างน้ำกันเป็นปุ่มเป็นงนดีแท้ ครับผมผู้แม่นี่เป็นควายสัวสายป่านสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดหน้าเขางามมีลูกติดมาคือลูกตัวลอดลอดข้อไปนั่นละเป็นตัวผู้น้อย
ครับผม ครับเป็นตัวผู้น้อยครับผม
นะครับผม ว่าที่นี่เราเปิดไว้ในราคาสามหมื่นเก้าเราก็สิแถมตัวแม่
สามหมื่นเก้าพันบาท
ไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแม่ที่
เดี๋ยวผมสิได้ตัวแม่ไปเบิ่งเด้อ
ครับตัวตัวแม่น้อยนะครับผมตัวนี้ตัวแม่น้อยนี่ตัวน้อยได้จักเดือนตัวผู้ตัวแม่นั่นนะ
ตัวแม่ก็ประมาณเจ็ดเดือนครับผม
ประมาณเจ็ดเดือนคือกันเอาเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนพี่น้องครับผมนี่ละพี่น้องครับผมตัวที่เรากินหญ้าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางข้างกันนี่ละอันนี้เราสิแถมไปอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมาไทยทั้งปีเลย ครับ ครับ
นะครับเป็นราคาสามหมื่นเก้าพันเนี่ย
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับผมแต่ว่าตัวผู้ที่มันติดมาอยู่ข้างกันนั่นลูกผู้พญาเราเปิดไว้คือหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
คันผู้ใดอยากได้ชุดนี่เห็นมันยางไปน้ำกันดีเนี่ยไปใส่ไปน้ำกันดีนี่ชวนกันไปเมดเนี่ยไปกินอ้อยก็สิไปน้ำกันนี่แหละเนาะ
<laughs>
<laughs> คันไปกินอ้อยก็สิชวนกันไปเด้นี่คันไปน้ำกันจังซี่
ครับสนสนเข้าให้ก็ได้ครับ สนเข้าเพราะสนเข้าแล้วสนเข้าให้ก็ได้
ครับผม ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมตัวผู้คันผู้ใดเอาไปจับสัตว์หรืออนาคตพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อเราเปิดไว้เสียโนเปิดไว้ในราคาหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมเป็นลูกผู้พญาบัดที่นี่อ่าตอนนี้คือชุดสามตัวมีตัวแม่ตัวหนึ่งนะครับตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ควายแม่ใหญ่นี่แหละครับผมที่สายป่านสุรินทร์นี่แหละครับกับความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดเสียโนเปิดไว้ในราคา สามหมื่นเก้าพันบาทผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งนะครับอยู่บ้านว่างคุณอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมมื้อนี้ถือว่ามีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยง จังนี่แหละครับชุดสามตัวนี่ราคาสามหมื่นเก้านี่ก็บ่ธรรมดาแต่ก่อนนี่พ่อเลี้ยงภูเม็งไปไปหลายๆหม่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เคยเจอว่าอ่าเขาจะเปิดในราคา สามหมื่นเก้าพัน อาจจะอยู่ในท้องตัวนึงหายไปรุ่นเอาเป็นสามตัวแต่ว่านี่สามตัวเลย
แม่นครับ แม่นครับแม่ก็สูงพร้อมนะครับแม่ก็หางดีเด้
ครับ ครับผมอันนี้
หางก็ยาว
อันนี้สามตัวเราให้ไปเลยครับผมบัดที่นี่จุดเด่นๆของควายตัวนี้ก็จังพี่น้องเห็นนี่แหละครับความงามหน้าเขาสวยนะครับหางลามหางลึกแต่ว่าสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นพึ่งไปเมามาครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปพัฒนาต่อให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาเสยโนมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
แม่นครับผม ครับก็คือเก่าครับซื้อขายแลกเปลี่ยนครับให้คิดฮอดห้อยหนูนะครับเด้อควายมันควายบ่ทองควายมีแต่นี้อยากขายอยากใช้เงินด่วนเงินลูกเปิดโรงเรียนก็โทรหาห้อยหนูครับกับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับเด้อที่มาทายควายถูกให้พี่น้องไปเลี้ยงครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผมเอาครับผมทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณเสนุและทีมงานนะครับที่ให้มาแบ่งปันของถือให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดได้ไปแต่ละไร่ก็ถือว่าบ่ผิดหวังก็มีแต่ว่ายามใดสิหามาอีกตลอดเลย
แม่นครับเบิดตลอด
ครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ได้มาเอาของถือฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณเสนุและทีมงานครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ของถือกระโทรมาคุยกันนะครับผมเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ปุ๋ยคอกอัดเม็ดสูตรผสมเสร็จจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราพ่อเลี้ยงภูเม็งเหมาะสำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อยปลูกยางพาราปลูกมันสำปะหลัง หรือพืชทุกชนิดบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ประดับเฮ็ดให้โตไวใบเขียวลำยาวแต่ก็ดีกระสอบละ สองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด